ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเอ่อการบวกกันที่ แซด หนึ่งครับโรงงานหุ่นยนต์นะก็บอกเลยว่าโคตรมันนะครับขับเครื่องบินไปกัน สามสี่ ลำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าการไป แซด หนึ่งครั้งนี้ได้อะไรกลับมาบ้าง และได้น้ำมันแค่ไหนไปดูกันเลยครับไอ้เหี้ยน้ำเครื่องบินหรืออะไรเนี่ย
มึงโดนน้ำหน่อยคือเครื่องดับเลยนะ
จริงวะเนี่ยพี่
เออ
เออ
จริงวะ
จริงไอยูโรอันนี้เรื่องจริง
กลัวปะเนี่ย
แค่หางมึงโดนน้ำอ่ะเครื่องแม่งดับเลย
เครื่องมึงดับ
งงมากเฮ้ย
เฮ้ยผมไปดูของผมก่อนว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
ระวังซากเรือไอ้โลพี่โจกูยิงอย่างเดียวเลยพี่โจมันยิงโดน
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
มันยิงโดนเครื่องบินเราพี่โจ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็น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 ข้างหน้าสะพาน
เออเออ
เฮ้ยแต่โจ้ผมโดนซอมบี้ระเบิดไล่ว่ะเอ้ยแต่เจ
เล่นมาคอดิวตี้เลย
ยิงเลย
เออเดี๋ยวเขาตี
ยิงเลยผมไม่ได้ปืนมา
ก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ
ไหนมันอยู่ไหนห้องที่ล็อกอะพี่เจ
เออพี่ไม่ได้ผลักไปมันจะเรื่อยเลยเฮ้ยมีคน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 หน้าผม
ไอ้โล ฮะ
ยูโรยูโรยูโรหาที่ลงจอด
โลมึงหา
จอดจอดแถวนี้ใช่ปะ
จอดไม่ได้
มีคนมีคนตึกตึกบน
เจอแล้ว กูเจอแล้วกูเจอแล้วที่นึง
ตรงไหนมีคนเหรอ
ตึกบนบนบนตึกอะบนตึกอะ
ตึกไหนวะ
อุตส่าห์ผมฝังไว้อะมันเอาไปหมดแล้วอะ
ตึกไหนวะตึกแบบตึกสุดๆปะเออใช่เห็นแล้ว
ตึกสูงเออมีคนนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วยิง
เอาเรื่องมาพี่เบส
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เออมันไม่ตายพี่โชค
ยูโรไปไหนอะ
อ้อมวนอยู่วนอยู่หารันเวย์
ไอ้สัตว์เอ้ยของไขกูเต็มกระเป๋าเลย
รันเวย์ไม่มีหายาก
ยี่สิบกว่าอันไขควง
มันอยู่บนหลังคา มันอยู่ตึกไข่อะมีคนฟาร์มว่ะเจ้าถิ่นว่ะ
ไอ้นิวนิ่งๆที่ยิงไม่ได้ว่ะ
มันยิงได้โอ้โหพี่โชคพี่บ้ามายิง
เฮ้ยมีคนมีคน
มีคนมีคนนะมีคน
เออ
ใครมีปืน
ยิงอยู่เนี่ยมันยิงมันยิงพี่อยู่เนี่ย
ยูโร
ใครยิงผมวะ
ยูโรมันลงจอดไปแล้วเออยูโร
มันจอดตรงไหนตรงไหน
ยูโรลงพื้นด่วนแล้วรีบเบรกรีบเบรกเออยูโร
โซบิ๊กโซบิ๊ก
เบรกเบรกเบรก
จอดตรงไหนวะจอดตรงไหนกันอะจอดตรงไหนกันอะ
สวยยูโรไอ้ยูโรมันของจริงไอ้น้องชาย
ไปพี่ไปไป
ตึงจัด
ใครมีปืนอ่ะมันอยู่มันอยู่ตึกตึกสูงอ่ะใครมีปืนมาจัดการมันหน่อย
โชคดีพี่โชคดีมีชัย
มาหาผมแล้ว
โชคชัย
มาหาผมแล้ว
ยูโรเด็กเหี้ย
เจ๊
ผมเพิ่งเกิดผมโดดโดดร่มมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยผมโดนแล้วเอ้ยเฮียมันไล่มันไล่
ของขายเต็มกระเป๋าเลยผมอะ
โจลงพี่โจพี่โจลงพี่โจ
นี่เนี่ยโดดข้ามออกไปเนี่ยตรงพี่เนี่ย
เออพี่บอยอยู่พี่บอยฝั่งนู้น
เร็ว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 
อยู่อยู่อยู่ถนนอยู่ถนนกับพี่บอยเลยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอ้ยนี่นี่เอ้ยเอ้ยเจ็บ
พี่ว่าตาย
เฮ้ยหน้าพี่มีคนหน้าพี่มีคน
ไหนพี่บอลข้างในเหรอ
อยู่นอกอยู่ตรงถนนยืนไหวปะ
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยมีมอไซค์มาอีกมอไซค์
ยืนอยู่พี่แบนยืนอยู่
ตายตายโซบิ๊ก
มาแล้วใหม่ละ
โซบิ๊กโซบิ๊กดูดิมัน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  search ศพผมไหมมีไขควงอยู่อะ
มอไซค์มอไซค์มามอไซค์
พี่พี่เบนมีปืนผมกระบอกหนึ่งปะ
มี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 
มอไซค์จอดปะ
ผมผมจอด
เหี้ยใส่ก่อนหนักใส่
ใครยิงวะ
เต็ม
ไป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 ไม่ได้อะไปไม่ได้
เอ้าเหี้ยทั้งตัวบิ๊กทั้งเอ็มบายเลยวะ
เครื่องบินขับไงอ่ะบอกเลยดิ
ขับยากพี่
ขับไง
ยากมาก
พี่เบน เครื่องบินบินหาย
เอ้าไอ้เหี้ย
โซบิ๊กว่ะ
โซบิ๊ก
ลงมาลงมาเก็บลงเก็บ
มีทั้งเอ็ม วาย
เยี่ยม
เอ็ม วายก็มา
ชุดไข่ชุดไข่เต็มเลยเหี้ย
พี่มันมีตัวมันเต๋อพี่เจ พี่เบนซ์ตั้งผมตัวนึงพี่เบนซ์ตรงผมตัวนึงมีคนวิ่งผมตรงผม
ไอ้โลเปล่า
หน้าผมหน้าผมหน้าผมเลยมีคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
หน้าผมเจอละศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์หมดต่อต่อนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยศูนย์หมดศูนย์หมด
กูเทอยู่กูเทอยู่
บนตึก
กำลังปีน
ในนี้ในนี้ในนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออชื่ออะไรชื่ออะไร
บนตึกบนหลังคาสูงยังมีคนอยู่
ไอ้นี่นะ
ชื่ออะไร
S S S I S O I อ่ะ
สมศักดิ์ไม่ใช่
แต่บนตึกตรงไหนพี่
S O B ป่ะโล
ซ้ายขวาพี่เจ
ระวังไอ้โจ
บนตึกเลยบนตึกเลยดาดฟ้าสูงสุด
ข้างบน
เอาตาเจ
บนสุดเหรอ
ตาเจไม่ไปเอากระเป๋าชุดไข่อ่ะ
พี่บอกว่าคน
มันไม่ใช่ของผมพี่
เฮ้ยปีนปีนในเหลืองๆนี่ได้นะไอ้เหลืองๆข้างๆอ่ะ
เออใครขับเครื่องบิน
ผมขับผมผมผม
ไปปีนเหลืองๆข้างได้ปะ
ไม่ได้พี่เบนซ์พี่เบนซ์ผมมีเข็ม
เดี๋ยว
ปักเข็มนะปักเข็มนะ
เบนซ์เบนซ์เบนซ์เดี๋ยวพี่จะปีนขึ้นไปเอง
ไม่ได้
พี่ปีนล่อ
ไม่ได้ไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้
พี่จะปีนล่อเองเองเองคอยยิงไง
มันมันน่าจะนอนอยู่ข้างในเลยพี่
นอนอยู่มันรอพี่เบนซ์พี่เจตายนะพี่เจ
เออตายก็เกิดใหม่เดี๋ยวว่า
มีคนยิงข้างหลังมีคนยิงข้างหลังมีคนยิงข้างหลังข้างล่างข้างล่างนิว
นี่เหรอตรงไหนวะ
เออใช่ใช่มันยิงมาจากข้างล่าง
เนี่ยมัน เออเนี่ยเออ
ข้างล่าง
ดูตัวดูตัว
ตรงไหนวะตรงไหนวะข้างล่าง
น่าจะข้างล่างขาเราเลยอ่ะ
เหรอ
เจอคนหน้า
จีเหรอเจอเหรอจริงเหรอ
เจอยัง
แต่กูยังไม่เจอ
คน
มีความรู้สึก
เลยตอนนี้ทั้งคนทั้งกล่องอะไร ไม่เจอไม่เจออะไรเลย
ไอสัตว์กูสร้างเตียงดีไหมเนี่ย
สร้างไปเลยแล้วพี่จะฟาร์ม
พี่ฟาร์มนี่พี่สร้างเลยก็ได้นะ
บ้านกูอยู่นู่น
เตียงกูอยู่นี่
ทางลงอยู่ไหนวะ ผมหาบันไดไม่เจอ
ได้รูป อาร์ พี จี มาสองอันแล้วพี่เบน
ผมได้กระบอกหนึ่งละ
อืมเหมือนได้กระบอกนี้ใช่ปะ
นิวแล้วมันเติมน้ำมันเติมน้ำมันยังไง
ซื้อเอ่อเอาถังเติมหรือไม่ก็ จอดจอดตรง บี หนึ่ง ใช่ปะมึงเห็นว่าตรง บี หนึ่ง ที่วันนั้นที่กูจอดอ่ะ น่ะตรงนั้นก็น่าจะเติมได้อยู่
ศพศพพี่มีใคร search ไปยังอ่ะ
ต้องเอาใส่ถังใช่ปะ
โอ้ยผมโดนยิง
ใครอ้าวเรียบร้อย
เอามันมันดักของอยู่เนี่ย มันดักของอยู่มันยิงหน่อย อยู่ตรงข้างมันได้ อาร์ พี จี ไปแล้วนะงั้นนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงฝั่งโรงฝั่งเนี้ยฝั่งข้างๆอ่ะ
แม่ง
แล้วมีปืนปะปืนยังอยู่ใช่ไหม
ปืนยังอยู่
แต่ลูกไปแล้ว
ได้ลูกไป
คงดีคงดีไม่เป็นไร
ใครไม่มีปืนมาเอาปืนจากพี่พี่มีปืนสองกระบอกพี่บาด
มันออกยังไงวะ
ออกอะไรพี่
พี่พี่มาเอาเข็มดิพี่พี่พี่อะไรวะ
เอ้ย
โชคปะ
พี่พี่ผมจะ อาร์ พี จี ใครได้มาแบกหน่อยใครได้
พี่โชคอยู่ไหน
ใครหลังว่างฮัลโหลใครหลังว่าง
อยู่อยู่ในเนี่ยอยู่ใน
ฮัลโหลพี่ใครหลังว่างมานี่หน่อยพี่เจเยอร์ใครก็ได้สักคนหนึ่งมาหน่อยเร็ว
ก็มีสองกระบอกใช่ไหม อาร์ พี จี เนี่ย
ผมเพิ่งขายได้เมื่อกี้
เออ
มาแบก
ไม่ได้เก็บของ
พี่พี่พี่เต็มแล้ว
โอ้ยเชื่อไม่แบกคนกระบอกเลยสัตว์
ไหนไหนไหนเอามามามานี่เอามานี่
ต้องชื่อผม
นี่เนี่ยอีกกระบอกกระบอกนึงมาเก็บกับนิว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วได้ละ
โอเคพี่
อะไร
ไอไอเคียนี่ศพใครเนี่ยกระเป๋าฟ้าเนี่ย
สิบ
ศพผมศพผมอยู่ไหนอะ search ให้หน่อยดิผมไม่เห็นอะ
ทิ้ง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 อ้าวกล่องเหล็กใครอะอันนั้นอะ
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้ทั้งนั้นอะ
เฮ้ยพี่พี่
ซอมบี้มาแล้วนะ
เอาหน่อยพี่พี่ไม่เอาหน่อย
ซอมบี้เกิดแล้วนะในรถในโกดังเนี่ย
มาทิ้ง อาร์ พี จี มา
อยู่นี่อยู่กับผมพี่
เบนซ์เห็นตรงไหนนะศพกระเป๋าฟ้า
พี่บอยพี่บอยทิ้ง อาร์ พี จี มาพี่
อาร์ พี จี อยู่กับผมด้วยพี่พี่เบนซ์ยา อาร์ พี จี ผมด้วย
เออเออรู้แล้วแล้วแป๊บนึงให้พี่เอาที่พี่บอยก่อน
หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาของที่ทั้งหมดจาก Z หนึ่งมากลับบ้านมานะครับบอกเลยว่าโคตรมันนะก็ได้ อาร์ พี จี มาสองกระบอกนะจากการไขไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็สุดๆครับบอกเลยจังหวะนี้
ไม่เจอ lockpick เลยเว้ย
นี่ lockpick พี่ดู lockpick ผมเนี่ย
ยูโรมึงเลขมึงเลข
อะไรเก็บไว้เดี๋ยวผมเดินไปธรรมดา
พี่เบนซ์พี่เบนซ์
เอาไว้เนี่ย
ผมฟาร์มมาเนี่ยเห็น
อร่อยอร่อยพี่เบนซ์
เลขอะไร
หลังจากนี้นะครับผมก็ได้ไข lockpick นะครับไขล็อกนะครับได้เปิดเจอ อาร์ พี จี มาอีกกระบอกนะก็รวมๆแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้ อาร์ พี จี มาประมาณสามนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมีไฟล์คลิปที่อัดไว้นะแต่ว่าเหมือนไฟล์คลิปมันจะหายนะครับก็เลยเป็นว่าในคลิปเห็นแค่สามนะจริงๆเราได้มาโหเยอะเลยครับประมาณเกือบห้าน่าจะห้ากระบอกนะคนดูบอกเลยว่าโคตรเยอะนะก็สกิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย